มะเร็งเนี่ยพบทั้งเพศชายเพศหญิงพอๆกันนะครับ การฉายรังสีเนี่ยจะแตกต่างกับการกลืนแร่และการฝังแร่ ฉายตรงไหนก็จะมีผลของรังสีเฉพาะที่บริเวณนั้น สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พัฒน์ พยัพพานนท์ แพทย์เฉพาะทางสาขารังสีรักษาและมะเร็งวิทยาครับ ในปัจจุบันนะครับ มะเร็งเนี่ยพบทั้งเพศชายเพศหญิงพอๆกันนะครับ แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันในแง่ของตัวโรคครับ โดยที่อันดับหนึ่งของเพศชายเนี่ยครับจะพบมะเร็งตับและถุงน้ำดีเป็นอันดับแรกครับ ส่วนอันดับ2เนี่ยจะเป็นมะเร็งที่ลำไส้ตรง อันดับ 3 จะเป็นมะเร็งปอดครับ ส่วนในเพศหญิงนะครับจะพบมะเร็งเต้านมเป็นอันดับแรกครับ ส่วนอันดับ 2 จะเป็นมะเร็งลำไส้ตรงเช่นกันครับ อันดับ 3 จะเป็นมะเร็งปากมดลูกครับ ในปัจจุบันจะมีการรักษาโรคมะเร็งทั้งหมด 3 รูปแบบหลักนะครับ คือการผ่าตัด การให้เคมีบำบัด และการฉายรังสีครับ โดยวิธีที่เราจะเลือกใช้การรักษาแบบใดนะครับ จะขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็ระยะของโรคมะเร็งเป็นหลักครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมะเร็งชนิดระยะแรกๆนะครับ ก็จะรักษาโดยวิธีการเดียวเป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่นการผ่าตัดเพียงอย่างเดียว หรือการฉายแสงเพียงอย่างเดียวครับ ส่วนมะเร็งที่ระยะสูงขึ้นเราจะใช้การรักษาหลายวิธีร่วมกัน อย่างเช่น รักษาด้วยการผ่าตัด แล้วก็ตามด้วยการฉายรังสีครับ หรือไม่ก็รักษาด้วยการฉายรังสีไปพร้อมๆกับการให้เคมีบำบัดครับ การฉายรังสีนะครับ เป็นการใช้รังสี X นะครับ พลังงานสูง ฉายไปที่ก้อนมะเร็งครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวก้อนมะเร็งเนี่ยหดเล็กลง จนกระทั่งหายไปในที่สุดครับการฉายรังสีจริงๆแล้วไม่น่ากลัวนะครับ การฉายรังสีเนี่ยใช้รังสีเอ็กซเรย์ซึ่งใช้ในการถ่ายภาพเอ็กซเรย์ปอดนะครับ ทุกคนน่าจะเคยถ่ายภาพเอ็กซเรย์ปอดใช่ไหมครับ ตอนที่ถ่ายภาพเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยจะไม่มีความร้อน ไม่มีแสง ไม่มีสี ไม่มีเสียง แล้วก็ไม่มีความเจ็บปวดครับ การฉายรังสีเนี่ยจะแตกต่างกับการกลืนแร่และการฝังแร่ ตรงที่ไม่มีรังสีแผ่หาคนอื่นครับ ผู้ที่รับการรักษาด้วยการฉายรังสีจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ตามปกติครับ ถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบเหมือนกับการส่องไฟฉายละกันครับ การส่องไฟฉายเนี่ยฉายตรงไหนก็จะสว่างตรงนั้นใช่ไหมครับ การฉายรังสีก็เหมือนกันครับ ฉายตรงไหนก็จะมีผลของรังสีเฉพาะที่บริเวณนั้น อย่างเช่น ฉายรังสีที่บริเวณเต้านม ก็จะมีผลของรังสีเฉพาะที่บริเวณเต้านมครับ ฉายรังสีที่สมองก็จะมีผลเฉพาะที่บริเวณสมองครับ การฉายรังสีที่เต้านมจะไม่ทำให้ผมร่วงนะครับ เพราะว่าฉายตรงไหนมีผลตรงนั้นครับ ในปัจจุบันนะครับการฉายรังสีเนี่ยจะใช้ระบบคอมพิวเตอร์มาช่วยจำลองแล้วก็วางแผนการฉายรังสีครับทำให้สามารถควบคุมปริมาณรังสีเนี่ยไปที่บริเวณก้อนมะเร็งได้นะครับและยังหลบเลี่ยงอวัยวะข้างเคียง ให้เกิดอันตรายจากรังสีน้อยได้อีกด้วยครับเราอาจจะเคยเห็นภาพผู้ป่วยฉายรังสีในสมัยก่อนนะครับที่ลักษณะบริเวณคอเป็นสีดำคล้ำไหม้เกิดขึ้นแต่ในปัจจุบันนะครับมีเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถลดการไหม้ของรังสีได้ค่อนข้างเยอะครับ โดยส่วนใหญ่การรักษาโรคมะเร็งหรือว่าการรักษาโรคมะเร็งจากรังสีนะครับจะผลการรักษาจะขึ้นอยู่กับระยะของตัวโรคเป็นหลักครับโดยมะเร็งระยะแรกๆนะครับจะมีผลการรักษาหายขาดสูงนะครับบางครั้งอาจจะสูงถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าโรคมะเร็งที่มีระยะสูงขึ้นก็จะมีผลการรักษาเนี่ยลดลงตามลำดับครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือการดูแลสุขภาพร่างกายของเราเองนะครับและการตรวจคัดกรองมะเร็งอย่างสม่ำเสมอครับ
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล